มีอำนาจในการบริหารตนเอง ดังนั้น คำว่านายกหรือรัฐมนตรีสั่งการกับว่าการนั้นจึงกลายเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ภาษาที่เขียนในนโยบายที่จะแถลงโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ฟังดูถ้าอ่านผิวเผินนะครับ ฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ความจริงมันก็คือการก๊อปปี้มาจากหลายๆแหล่งมารวมกันอยู่ที่เดียวกัน พูดกันถึงการปฏิรูป เช่น เอาเรื่องภาษี กล้ากล้าจริงหรือเปล่า ในข้อ สามจุดห้า รัฐบาลจะเปลี่ยนโครงสร้างภาษีครั้งใหญ่ ที่ให้ความสำคัญกับการกระจายรายได้ ดึงแรงงานนอกระบบที่มีอยู่มากกว่าร้อยละห้าสิบเข้าสู่ระบบ ศึกษาความเป็นไปได้ของการปฏิรูประบบภาษีไปสู่ negative income tax ที่มีผู้มีรายได้น้อยจะได้รับเงินภาษีคืนเป็นขั้นบันไดตามเกณฑ์ที่กำหนด อ่านดูก็เหมือนกับโอ้ดีนะครับ เป็นการกระจายรายได้ เป็นการเอาดึงแรงงานนอกระบบร้อยละห้าสิบ แต่การพูดถึงโครงปรับโครงสร้างภาษีครั้งใหญ่เนี่ย ไม่พูดถึงการจะเก็บภาษี คนมีสตางค์เลย แต่พูดเอาใจคนรายได้น้อยว่า คุณเข้ามาในปฏิรูปภาษีสู่ negative income tax รายได้น้อย